ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องเตรียมรถวันนี้ สอง คัน ปล่อยวันที่ ยี่สิบสอง สอง คัน แล้วก็ปล่อยวันที่ ยี่สิบสาม สอง คัน แล้วก็ไปอาทิตย์หน้าเลยแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปถ่ายดูก่อนว่ามีรถรุ่นไหนลงกันบ้าง มีของ เอฟ ซี เราหรือไม่จะได้แจ้งให้ลูกค้าเตรียมตัวมาเพื่อที่จะรับรถนั่นเอง แล้วก็เมื่อวานนะ กินเบียร์ไปแล้วก็ตัดหญ้าที่นาตัดตอนเย็น ไอ้ต้นมังคุดพี่ต้อมเกือบขาดครึ่งเหลือนิดเดียวนิดเดียวคาดว่าไม่รอดนะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูรถกันมีรุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็คันนี้ที่เห็นนะครับจอดโชว์อยู่บริเวณด้านหน้าโชว์รูมนะ มันก็จะเป็นเจ้าตัว Mu X แต่ว่ามันเป็นเจ้าตัวเกรด Elegant นะ Elegant Elegant Smart เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ มันจะเหมือน Elegant ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่ามันจะตัดไอ้ตัวแจ้งเตือนมุมอับที่สายตาไปแค่นั้นอย่างเดียวนอกนั้นเซ็นเซอร์อะไรมีเหมือนกันหมดเลย คันนี้สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Elegant Smart คันนี้ เป็นของ เอฟ ซี พี่ต่ายนะครับ เดี๋ยวแต่งรถเสร็จให้ลูกค้ามารับเลย เป็นเป็นลูกค้าที่ซื้อต่อเนื่อง คันนี้อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสายลุยนะครับ สายลุยระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ V-Cross สามจุดศูนย์ กระบะตอนเดียวทรงพลังนะครับ ลุยทุกงานไปได้ทุกที่ ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง แล้วก็ที่จอดนะครับ หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหาตูดเพื่อนนะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุกโดโลไมต์นะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง นี่ก็มาพร้อมกับเจ้าตัว Line Max ปัดเงานะครับ มันจะเป็นสี two-tone นั่นเอง ส่วนที่จอดอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตดูไหมไอ้สองคันนี้ด้านข้างเหมือนกัน แต่จริงๆมันไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคา หกเก้าสาม ปรับขึ้นไปอีก ห้าพัน ห้าพัน หกเก้าสาม เป็น หกเก้าแปด นะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้ก็เริ่มเดิมจากโรงงานนะ ของมันที่ได้มาก็จะเป็นเจ้าตัว Max Sport ขนาด สิบหก นิ้วนั่นเอง แล้วก็เป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone ส่วนชุดไฟหน้าของมันเนี่ย ก็ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาเลยนะครับอ๋ออันนี้คือหน้าโดยรวมมัน แล้วก็ที่จอดอยู่ด้านข้างมันเป็นตัว แอล ดี เอ ไหมโอ้โห มันก็ไม่ใช่ตัว แอล ดี เอ แต่มันมาได้เหมือนมากๆเลยนะครับ เอาแท้จริงแล้วนะครับ มันเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นั่นเอง ราคา หกแสนเก้าหมื่น หกแสนหก หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปรับขึ้นมา ห้าพัน บาท เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า เฮ้ยทำไมมันถึงเหมือนตัว แอล ดี เอ จัง มันมีวิธีทำของมันแหละ เอ้า ทีนี้ไปดูอีกคันหนึ่งก็จะเป็นน้องปลาดุกนะครับ คันนี้มันชื่อน้องปลาดุก ไอ้แคทตั้งคนเป็นคนตั้งชื่อนะ <laughs> มันเป็นรถที่น่ารักตะมุตะมิมากๆ มันเป็นเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของเซลแคทนั่นเอง ก็เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งตระกูลรถทำเงินนะครับ สอง ตัน up เป็น King of Truck คันนี้เป็นรถดินนะครับ วิ่งดินนะ ราคาเฉพาะหัวเก๋งเคสซีนะครับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันบาท หนึ่งสี่ห้าหก โอ้โห ของจอมากๆ คันนี้นะครับ ก็จะถูกส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ ไม่ยุ่งจนเกินไป เราจะถ่ายบรรยากาศที่เขาส่งมอบรถใหญ่กันให้ดู เพราะว่า หลายๆท่านก็ขอมาแต่บังเอิญนะครับ ตอนที่เขาส่งมอบกันเราก็ส่งมอบเช่นเดียวกันนะ มันจึงทำให้บางทีอาจจะถ่ายให้ไม่ได้ คันนี้นะครับมาจากอูเนียนประภาสีการช่างนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรของเขานะครับ หรือว่าติดต่อน้องแคทก็ได้ถ้าใครสนใจ แล้วทีนี้ มาจากหมู่บ้านอะไรนี่แหละ พอดีเมื่อวานลูกค้าก็บอกอ่าลูกค้าบอกที่มารับ เอฟ ซี พี่ต่ายที่สุรินทร์นะเออเขาบอกมาจากหมู่บ้านนึงเลยแต่ว่าเป็นภาษาท้องถิ่นฟังไม่ทันนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีรุ่นไหนกันบ้างไป ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงด้านหลังกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่มาจากแถวแรกเลยนะครับพระเอกของเราจนไปถึงนู้นเจ้ารถใหญ่คันโน้นนะครับ ก็ใครอยากดูเจาะจงคันไหนก็แจ้งมาอีกทีนึงแล้วกันคันนี้ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ขาวมุกโดโรไมต์นะครับ เก้าแสนเก้าพัน บาทนั่นเองก็ปรับขึ้นมา หนึ่งหมื่น หน่อๆส่วนคันนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series มันเป็นตัว cab นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะเขาเรียกว่ามันเดี๋ยวมันจะถูกปล่อยออกไปแล้วนะเออพูดง่ายๆ ส่วนคันนี้นะครับเป็นรถในฝันของหัวล้านเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง หกสิบล้านงวดนี้ จัดมันเลยนะสำหรับเจ้าตัว V-Cross สามจุดศูนย์ เกรด M สีบรอนซ์เงิน ใครอยากดูก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะอันนี้ก็ปรับไปหน่อๆ สองพัน รุ่นนี้ไม่มี smart ให้เลือกนะ มันจะมีแต่เจ้าตัว V-Cross M เท่านั้นสำหรับเกรด M แต่ว่าถ้าเป็น M ขับสองมันมีให้เลือกว่าคุณจะเอา smart หรือไม่ smart นะ แต่รุ่นนี้คือไม่ไม่ไม่ smart อย่างเดียวเลย ไม่มี smart ให้เลือก ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เหมือนกันนะครับ อยู่ เก้าแสนสองพัน บาทนะ เมื่อกี้ที่มัน เก้าแสนเก้าพัน เป็นเพราะว่ามันเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์ X Series คันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ จากตัวเดิมมัน เก้าสี่เก้า มันก็จะเป็น เก้าห้าเก้า มันปรับขึ้นมาหมื่นหนึ่งสำหรับเจ้าตัว X Series หน้าดำหน้าแดง อุ้ยแต่ว่าชอบมากๆนะครับ เวลาที่ดูเนี่ยมันดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว X Series คันนี้ ตัวนี้นะครับ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับ ก็ราคาอยู่ เจ็ดแส นสี่หมื่น บาท เพราะว่ามันปรับขึ้นมา ห้าพัน บาทนะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนคันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นของมีวุฒินันไหม มันจะเป็นเจ้าตัว เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบไหมครับ โอ้ย เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มันเป็น เอ็น พี อาร์ เนาะ นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว L ตัว L ชื่อมันน่ารักด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของมาจากทางบริษัท Home Store นะครับปะ นิเทพก่อสร้างนั่นเองก็ขายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ ตัวนี้ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ อืมอยากได้วัสดุก่อสร้างก็ไปอุดหนุนลูกค้านะ ไปอุดหนุนลูกค้าเรา นี่ก็อยากดูสเปคคันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นไหน อ๋อ มันเป็น แอล ดี เอ แหละ แต่ว่า เป็นสี่ประตูราคาเดิมของเจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับ เทาแลมโบคันนี้ ราคาเดิม แปดสิบสาม ตอนนี้เป็น แปดสิบสี่ ปรับมา หมื่นหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับสำหรับใครที่ อยากได้แบบ แอล ดี เอ แล้วก็หาสามารถหาแม็กใส่ได้นะ โอ้โหอันนี้ น่าจะอยู่ท้ายเทรลเลอร์เลยนะ จะเปื้อนนิดหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวล้างให้ นะครับ ก็ตัวเกรด S นะครับ เดิมๆของมันเนี่ยมันไม่มีล้อแม็กมาให้ แต่ว่ามันเป็นกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนั่นเอง คุ้มนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้ม แล้วก็อันนี้พี่ใหญ่พี่เบิ้มพี่เบิ้มก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วแหละในตระกูลรถสองตันอัพนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นเจ้าตัวตัว สิบล้อสิบล้อ ตัวนี้มันจะเป็นสิบล้อสองเพลาด้วยนะครับ เจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ แซด นั่นก็หมายความว่ามันสามารถลากลูกด้านหลังของมันเนี่ยสามเพลาเนี่ยเห็นล้อด้านหลังไหมหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะมีอยู่สามชุดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสองล้อหลังเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนได้ด้วยเวลาขึ้นเขา เพราะว่าถ้าข้างหน้าหมุนอย่างเดียวเนี่ยเวลาขึ้นเขาเนี่ยแรงยึดมันไม่พอมันอาจจะทำให้ฟรีได้ อืม อู้แต่ว่าอย่าง โอ้โหมัน เปลี่ยนยางเส้นเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้แต่ว่าชอบชอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจาะกันเดี๋ยวค่อยมาเจาะกันคันนี้ แต่ว่าชอบชอบแหละอะไรใหญ่ๆแบบนี้ชอบ อืม อันนี้ลูกมันอันนี้แม่ลูกแม่ลูกก็ทะเบียนมันต้องคนละทะเบียนด้วยนะ แม่ทะเบียนหนึ่งลูกทะเบียนหนึ่งโอ้แต่คันนี้มาจากสามมิตรด้วย อันนี้คือ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ การตรวจสภาพกันอะไร เพราะว่าเขามาตรฐานเขามีสเปคเขาอยู่แล้ว ตัว S ตัว S อันนี้ก็ตัว S Cab โฟร์ ฮันเดร หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ X Series ตัวนี้มันแปดหนึ่งเก้าน่าจะแปดสามสามครับ แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง มันปรับขึ้นไป ห้าพัน อันนี้น่าจะเป็นของ เอฟ ซี จากกาญจนบุรีนะ กาญจนบุรี บอกว่าพี่ต่ายไปส่งผมได้ไหม โอ้ มันคือไกลแท้ <laughs> มารับเองเถอะ <laughs> ไปรอบเดียวเข็ดเลย <laughs> แล้วก็คันนี้นะ คันนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัวเกรดเกรด Z เกรด Z นะครับ คันนี้เจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ถือว่ามันเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะของตัวเตี้ย คันนี้ราคาอยู่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จาก แปดแสนสี่ เอ้ย แปดห้าห้า เดจากเดิมมัน แปดสี่ห้า หรูหรามากๆนะครับ กระจังหน้าโครเมียมเดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นไปโชว์ก่อนคันนี้ เลขเครื่อง ห้าเก้าสี่เก้า โอ้สวยมากๆเลยแล้วขนาดอีก อูละลานตาไปหมดเลย เอาเดี๋ยวดูผ่านๆแล้วกันเนาะ ตัวนี้ แปดสี่ ตัวนี้ แปดสี่ ตัวนี้ แอล ดี เอ ตัวนี้ แอล ดี เอ บอลเงิน แอล ดี เอ บอลเงิน ตัวเดิมมัน เจ็ดแปดสี่ มันปรับขึ้นไปเท่าไหร่ก็ เจ็ด เจ็ดแปดเก้าไหม อืม เกรด Z เกรด Z เอ้ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปหาดู หาดูตัว มันก็ไม่มีอะไร มี มีแต่รุ่นที่นั่นไปละ นู่นๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี เรามาจะรับวันพรุ่งนี้ บางคนเป็นหัวล้านแล้วแกตะโกนทำแพะอะไรวะ <laughs> ตกใจ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะ แอล ดี เอ แอล ดี เอ สปีด สปีด สีดำ สปีด สีดำ เดี๋ยว เดี๋ยว ของ ของ เอฟ ซี เรานี่แหละ สีดำจำได้ จะมีเปลี่ยนแม็กด้วย ตอนนี้มาเดินหาเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี สีเทาแรมโบนะครับ ซึ่งมันจะมี จะมีของ เอฟ ซี ที่อยู่พุทธไทยสงฆ์อะ ที่เขาจะรับน่าจะรับ ยี่สิบเก้า นะครับ ลูกค้าน่าจะมารับเอง ตอนแรกแค่ไปส่งแต่ว่า ยี่สิบเก้า พี่ต่ายน่าจะได้ไปศรีสะเกษ เนี่ย อันก็จะเป็นรถทั้งหมดเนี่ยที่จอด สรุปแล้วเจ้าตัวเทาแรมโบยังไม่มานะ อืม วันนี้ทำไมถึงไม่ถ่ายเจาะจง ไม่ถ่ายรุ่นรถ ให้ดูรวมๆไปก่อนให้เลือกไปก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายดูเนาะ เพราะวันนี้หิวข้าวจะไปกินข้าวต้มอะไรพูดตรงๆ ตื่นมาหิวแต่เช้าตอนแรกว่าจะไปกินก่อนแต่ว่ากลัวสายไง อ่ะโอเคนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวช่วยกันเตรียมไอ้ตัวหกล้อที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ